เอเล่ไม่ใช่เปรมเลยนี่ ปลาจวกไง ปาดอีพ่ออีแม่พี่น้องสะอ้อนป้ายะ โอ้ยพุ่น
โล
มาเด้อผู้ใดสิเอาป้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โล50
พ่ออีแม่กัน เว้นหงเปิดไฟแน่ๆ ปาดมีแต่หลุนงามๆ ตรงนี้นี่เต็มมองอยู่ พุ่น น่าก็ตายอีก
เออเอาถุงมาเนี่ย
เอาถุง64มาห่อหนึ่ง
เอาสี่ห่อหนึ่ง
เฮ้ย <laughs> พ่อแม่กัน ได้คักได้แน่แท้ได้อุบาทได้อุบายแท้นี่
ไปปลดปลาเฮา
อีดปะเลียงปะลองกัน
ให้เอาน้ำแข็งมาดอกเลย
อีหลีอีหลอเด้อพี่น้องจ้ะ อุ้ยเสียดายจะมาคำเนาะ
น้ำเขียว
ขันมาเว้น
มาอบไว้นี่น้ำเขียวมาหนอกไว้ยามเผาคล้ายๆ นี่เลย
เทใส่เทใส่ ล้างออก
น้ำมองกับฟองในมอง เป็นปุ่มเป็นงนปดบ่แล้วแลนมาเมื่อมันคำพี่น้องเอ้ย มึง เจ้าสะอ้วนเนาะยะ
ปลากลุ่มตัวเดียว
ปาด
โทรศัพท์โทรศัพท์
มีแต่ปลากลุ่มอ่อยต่อย
มาย้อนโทรมา
เด้อไผสิเอามาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ใจเลียใจ ของขาของแข็งคนถ่ายรูปก็ได้ มึง อายหยะเลย
มีทางบ่อยู่นั่น
เต็มอีหลีมีเปียม
เอามาอัดนี่
อัดถังไว้ก่อนมื้ออื่นเช้าจะค่อยเอาไปจำหน่ายมันค่ำ
สลิงกูนี่ มาอัดไว้มันสิ
ปาด
เอาแข็งโปกไว้เลย
ผู้ปลดผู้อันนี้ละพี่น้องเอ้ยบัดนี้มองจากหัวนี่
ต้องทำเห็นนี่วะ
นะ ในยางหลาย
เอามองเอาไปหลาย
อันนี้ป้าคักๆป้าแน่ๆเลยพี่น้อง
มึงเอาเปล่า
ปื๊ด
ได้ดิ
ไปบางคำนี่ได้บ่แม่นว่าไปแต่เช้าได้ ได้บางอย่างหลาย
3 ไป
เออ
4 โมง
เอาปลดปลดซอยกันปลด
มาเบิ่งก่อนนี่โก้มึงเอาเปล่าโก้
ป้าละเขาเอิ้นนี่